คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงเต็มเวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีชาวสมาชิกครอบครัว 45 OVER ทุกท่านครับผมก็วันนี้ผมมีฟุตบอลที่จะมาเชียร์สำหรับสกอร์สูงแรกนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป VIP ประจำวันที่ 30 เดือน 7 64 นะครับ คนที่จะได้ดูคลิปนี้ก็สำหรับกลุ่ม VIP เท่านั้นนะครับ ใครสนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้ก็ @45OVER ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ก็วันนี้ขอไปฟุตบอลรัสเซียทีมสำรองลีกนะเตะเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับ คู่ระหว่างทีมสปาร์ตักมอสโกเยาวชนเปิดบ้านรับการมาเยือนครีนยาโซเวียตอฟเยาวชนนะครับ ก็มาเริ่มต้นเลยนะ เจ้าบ้านเนี่ยเพิ่งเตะไปได้ 2 นัดเท่านั้นก็ยังไม่ชนะใครเลย ไม่เสมอด้วยแล้วก็แพ้ไปทั้ง 2 นัดเลยครับ ก็ได้ประตู 4 ลูกเสียถึง 3 ลูกเท่านั้นนะ เจ้าบ้านเนี่ย เก็บคะแนนได้ 0 คะแนนรั้งอันดับที่ 9 นะครับ ส่วนหลังบ้านเนี่ยคลีนย่าเนี่ยเตะไปทั้งหมด 2 นัดนะ ก็ชนะ 1 เสมอ 1 นะครับ กดได้ 3 ลูกเสีย 3 ลูกนะครับ ได้คะแนน 3 คะแนนรั้งอันดับที่ 6 นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเจ้าบ้านเนี่ย วันนี้มันมาแปลกนะมาแบกราคาผิดปกติทั้งที่ฟอร์มเองก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเลยนะครับ ส่วนสถิติคู่นี้พบกันไปทั้งหมด 10 นัดนะครับ ตั้งแต่ปี 2013 จนถึงปี 2019 นะครับสปาร์ตักมอสโกเนี่ยชนะไปถึง 6 นัดนะ เสมอ 1 แพ้ไป 3 นัดเท่านั้นนะครับ คู่นี้เนี่ยรับประกันมี 2 ประตูเกิดขึ้นเวลาเจอกันทั้งหมด 8 นัดเลยนะครับ และมีสกอร์ในเวลาครึ่งแรกทั้งหมด 9 นัด ซึ่ง 10 นัดที่เจอกันเนี่ยออกสกอร์สูงเต็มเวลาถึง 7 นัดนะครับ ซึ่งบอลคู่นี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นบอลที่คุ้นเคยกันมาตลอดนะครับ สูสีกันมากเวลาเจอกันเนี่ย และ 10 นัดหลังสุดเนี่ยสปาร์ตาปรากเนี่ยยิงคีย่าไปถึง 25 ลูกนะครับ เสียถึง 10 ลูก ระยะ 10 นัดหลังสุดเนี่ยที่เจอกันนะ ส่วน 5 นัดหลังสุดเวลาเจ้าบ้านเปิดบ้านรับการมาเยือนคีย่าเนี่ยตั้งแต่ปี 2014 จนถึงปี 2019 เนี่ย มักจะทำผลงานได้ดีกว่าเลยนะครับ ก็สปาร์ตาปรากเนี่ยชนะไป 4 ครั้ง แพ้ไป 1 ครั้ง และมีประตูครึ่งแรกทั้งหมด 4 นัดเลยครับและผลสกอร์รวมที่เจอกันเนี่ยยิงกันได้ 2 ลูกขึ้นตลอดนะ ระยะหลังๆที่เจอกันนะครับ ส่วนราคาวันนี้เปิดมาให้เจ้าบ้านมาต่อ 1 ลูกนะครับ จ่ายน้ำ 0.92 ให้รองหลังบ้านจ่ายน้ำ 0.90 นะครับ ส่วนสูงเนี่ยเปิดมา 3 ลูกควบ จ่ายสูงน้ำล้นนะครับ จ่ายต่ำ 0.90 ส่วนราคาพูให้เจ้าบ้านชนะ 1.51 ให้พูเสมออยู่ที่ 4.25 และให้พูหลังบ้านชนะที่ 4.50 นี่คือราคาเปิดตั้งต้นนะครับ และราคาปัจจุบันตอนนี้ กลับไหลมาให้เจ้าบ้านต่อลูกครึ่งครบ2แล้วครับ จ่ายน้ำ 0.73 ให้รองหลังบ้านจ่ายน้ำล้นนะครับ ส่วนสูงเนี่ยมันจะอยู่ที่คงที่นะ 3 ลูกควบ จ่ายสูงน้ำ 0.93 จ่ายต่ำ 0.88 และราคาพูให้เจ้าบ้านชนะ 1.18 แล้วครับตอนนี้ให้พูเสมออยู่ที่ 6.2 และให้พูหลังบ้านชนะขึ้นไป 13.0 ซึ่งถ้าดูจากพูตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เป็นราคาว่าภาษีของเจ้าบ้านเอาจริงๆนะครับที่จะชนะไปได้เลยนะครับสำหรับราคาพูตรงนี้ถือว่าขาดนะครับ ส่วนสกอร์สูงแรกวันนี้เนี่ยเปิดมาลูกควบลูกครึ่งนะครับจ่ายสูง 0.76 จ่ายต่ำน้ำล้นเลยนะครับและราคาแฮนดิแคปครึ่งแรกเนี่ยเปิดมาให้เจ้าบ้านต่อครึ่งลูกจ่ายน้ำ 0.70 ก่อนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยที่เช็คล่าสุดเนี่ย ราคาปัจจุบันเนี่ยไหลนะครับไหลไปต่อครึ่งควบจ่ายน้ำ 0.79 ให้ลองหลังบ้านน้ำล้นเลยนะครับ ซึ่งทั้งหมดที่ผมวิเคราะห์มานะครับเจ้าบ้านเนี่ยเป็นบอลที่กล้าได้กล้าเสียตลอดเวลาเล่นในบ้านเนี่ยครับ แต่ถ้าดูจากฟอร์ม2นัดแล้วเนี่ยเจ้าบ้านเนี่ยออกไปเยือนทั้งหมดเนี่ยสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับโดนยิงครึ่งแรกทั้ง2นัดเลยแต่วันนี้มันผิดปกติมากๆทั้งที่ว่าฟอร์มไม่ใช่จะดีเลยนะแต่มาแบกราคาถึงขนาดนี้ ส่วนหลังบ้านเนี่ยผลงาน2นัดล่าสุดเนี่ยถือว่าผ่านเลยนะครับทำได้ดีมากๆนะครับชนะทั้ง2นัดเลยแต่ว่าการที่มันชนะเนี่ยเป็นการเฝ้ารังทั้ง2นัดเลยนะครับ ก็สรุปนะครับ วันนี้ก็ลุ้นประตูและเสียประตูกันทั้ง2ฝั่งครับผมก็สำหรับวันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกสปาร์ตักมอสโกเยาวชนครับเปิดบ้านรับการมาเยือนคียาโซเวตอฟนะครับ ของเยาวชนถ้าครึ่งแรกไม่มาตามกระแทกครึ่งหลังทันทีนะครับส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้ก็ @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับก็สุดท้ายนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ